สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MNCP แม่นางชื่อแปลกนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาที่เกาะสวรรค์กัน นั่นแหละ เราไม่ใช่ตัวเดิมเพราะเราเพิ่งได้สโนว์มาแล้วเหอะ
ในสีชมพู
โอ้ยอยา
กางเกงในสีชมพูอ่ะ
ใคร
เฮ้ยจริงปะ
ให้กิ้งในสีชมพู
สโนไวท์
อ่ะ ไหนดูดิ สีชมพูจริงเปล่า โอ้ มันไม่ใช่สีชมพูเปล่า
เออในสีชมพู
สีชมพูเหรอ
ไหน
อ่ะไหนไหนไหนเอาใหม่
สีแดงชมพูเปล่าเออสีชมพูสีชมพู
<laughs> อะไรเนี่ยเรามานั่งดูอะไรเนี่ย
สีชมพูอ่อนเลยอะ สีชมพูอ่อนเลย
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเกาะสวรรค์นั้นสังเกตว่ามันจะแบบมีวิหารอยู่ด้วย เราไม่แน่ใจว่ามันวิหารหรือบ้าน
วิหารอะไร
วิหารไงวิหาร วิหารที่มันจะเป็นแบบว่า เสาแล้วก็มีของอยู่
อย่าฆ่าพ่อค้านะ
นั่นแหละ ไปขึ้น ยอ
อย่าฆ่าพ่อค้านะ
รู้แล้ว
ต้องมีคนคนหนึ่งไปฆ่าแน่ คนที่ผมส้มๆ
โอ๊ยโอ๊ย
ขายหน้าผมส้ม
โอ๊ยติด เพื่อนเร็วๆดิ
อุ้ย จะเรียนแล้วนี่หว่า
โอ๊ยเราจะตายแล้ว จะตายแล้ว
อะไร
โอเค ตอนนี้นะคะ
อยู่เลย
เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ว้าว เดี๋ยวจะรีวิววิหารก่อนเลย โอ้มีเป็นแท่นด้วย
มาเรามาแย่งแย่งยากหมดเลย
สวยมาก เฮ้ย อย่าแย่งดิ เฮ้ย
เอาพ่อค้าหนีเที่ยวเหรอ
อันนี้มีชิปอัจฉริยะด้วย แล้วก็วอลนัท แล้วก็ มงกุฎกุหลาบ
อุ้ย
แล้วก็มีนี้ อ่ะ
นี่ต้น
เพื่อน
อ้า อุ้ยเขาตกมากับพ่อค้าเลยสวัสดีพ่อค้า
เออหัวดู โอ๊ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เขาวางบล็อกดินจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วทรายมันก็ร่วง
โอเคได้ของมาแล้วเพื่อนมีใครอยากได้มงกุฎดอกไม้บ้างไหม
พ่อค้าตกมาด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ตายแหละ
เป็นอย่าง
ไม่เป็นไรเราใส่
หัว
เดียพ่อค้า
เองก็ได้
เดา
มันตกลงมา ตกมาพร้อมเขาเลยอ่ะ ตกมาในน้ำเลยไม่รู้มันจะตายหรือเปล่าเนี่ย
หัวเดา
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ โอ้พ่อค้า
ไม่รู้
ทำใจ
ทำไงดี
เดี๋ยวเขาซื้อของมาให้หมดก่อนแล้วกันดาวก็น้อย
ทำไงอ่ะ ขังพ่อค้าไว้ ขังพ่อค้าไว้ ขังพ่อค้าไว้ในน้ำ
ไปพวกขายจะตกยกน้ำตายว้ายล่วง
พ่อค้าไม่จม พ่อค้าไม่ตาย
เขากลัวมัน
โอ้ยล่วงหมดเลยอ่ะ
มีนี่ด้วยต้นวอลนัทนะคะ ดูก่อนว่ามีไหนสุกไหม
ขึ้นไปสิพ่อค้า ขึ้นไป
ไม่มีไหนเก็บได้เลยอะ
เออขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขังเลยไหม
เออหาพ่อค้าเลย
ไม่มีบล็อกอ่ะตายแล้ว
เขามี
นี่นะคะก็คือไทเทเนียมคุณเลย ถามว่าอีเตอร์เพชรได้มาจากไหนนะคะ
เท่ขังข้างหลังด้วย
ก็ได้มาจากซื้อจากพ่อค้านี่แหละ
ขังมัน
แล้วข้างหลังอะ
มันเป็นเหมือนร้านขายของอ่ะ
อันนี้จะตกเปล่า
เนาะ เนาะ
ปุ้ง อุ้ยไม่ตาย
เออนั่นแหละ
ฮะ
Amazing
อะไร
นี่พ่อค้าอยู่นี่
นี่ มาดูหน้าตาพ่อค้าซะหน่อย หน้าสะท้อนแสงมาก
อ้าวล่วงมาทุกคนเลย
มาดูนะฮะ กดเข้าไป
เนี่ยไปก่อน
นี่ก็จะมีคริสตัลสายฟ้าด้วย อ๋อ เอามาแลกดาว ส่วนอันนี้ก็คือ เอา ดาวมาซื้อแกนพลังงานดาวแกน เอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
แกนพลังงานไม่ต้องก็ได้คือเรามีอยู่แล้วไม่หายากแต่ให้มี
อ๋อ ส่วนนี้ก็คือขวดแก้วผีเสื้อเชจงนะโอ้โหชื่ออย่างเกาหลีเลยอะ อุ้ยน่ารักอ่ะ น่าพ่อค้าสวยจังเลยค่ะเกมนะคะเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ เราก่อนหน้านี้มันมืดก่อน เราก็เลยต้องกลับมาบ้านเพื่อที่จะนอนแล้วก็จะให้เช้านะคะ ซึ่งเพื่อนก็ยังไม่มาอีกหนึ่งคน ใช่บอ
ใช่
เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง
ว้ายเอีย I need help
อะไร อ่ะ ได้เลย
my ฮึบ ฮึบ
ไม่ ตกเหรอ
นั่นไง อืม มีไทเทเนียมอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไหน
จะไปเอาซะหน่อย
อ๋อ
เธอ งองแง
แล้วอยู่นี่ โอ้
ปลาเหมือนตามเราขึ้นมาเลยอะ
นั่น งั้นเรา
ใช่ป่ะ เอียดูปลาข้างบนดิ
จริงดิ
ใช่ไหม
ไหน อะอ๋อใช่ อย่าตกนะ อย่าตกนะ
นี่ขอหน่อย
อ๋อ เอาไป เราต้องมี ของกินไว้ข้างกาย แต่ไม่มี โอเค มีบล็อกอยู่ มีบล็อก มีบล็อก บล็อกคือ อ๋อ นี่ไงตรงนี้หาร
บล็อกคือมันยังไง
บล็อกคือก็คือบล็อก นั่นแหละ อุ้ย มีอันนี้ด้วย
อืม
ดอกไม้ ประกับ เอาไปเก็บดีกว่า เพื่อความสวยงามนะคะ
ดอกไม้
เก็บ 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 มีลูกพีชไหมมีลูกพีชไหมอันนี้ไม่มีเพื่อน เรามาทุบกันเถอะ ทุบน้ำผึ้ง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 
เอียอย่า
เราทุบนะ ช่วยกันหน่อยเด้ อ๋อเห็นไหมเสร็จแล้ว
ไหน
ได้ชิ้นส่วนรังผึ้งมา
ตายแล้วเหรอ
รู้ไหมว่าเอาไปทำอะไรได้
ทำไมมันน้อยจัง
ว้าว อุ้ยมีไก่แดงด้วยฆ่าดีกว่า
เออใช่ใช่
เฮ้ยเจอเฮ้ยน้องอย่าหนีดิน้องอย่าหนี ได้ขนนกมา อ๋อมีรูนอยู่ได้รูนป้องกันระดับต้น ว้าว
เขาได้ระดับกลางมาอันนึง
โอ้เจ๋งอ่ะ ก็คือถ้าฆ่าไก่พวกนี้ก็คือจะได้รูนนะคะทุกคน โอเคไปต่อ ตรงนั้นเราไปแล้วเอ๊ะมันมีอยู่แล้วเนี่ย
ยัง
เอายังโทษทีคนละฝั่ง
เออคนละเกาะมันมีหลายเกาะ
กลัวตกอ่ะ เยอะกระโดดเลย เย้ โอ้เราต้องตรวจเช็คก่อนนะว่าอันไหนมี ลูกพีชบ้าง พีชชื่อ ต้นพีช มันคือต้นซากุระที่มีลูกพีช
นี่ไง
จริงเราเรียกลูกท้อก็ได้นะโอ้รูน ได้ระดับอะไรคะอุ้ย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 ตกใจ
กลางกลางกลางมาเลย
โอ้ my gosh อุ้ยมีลูกวอลนัทสุกแล้วอันหนึ่งนี่เราจะให้ดูนะเวลาสุกแล้วมันจะเป็นแบบลูกใหญ่ๆอย่างนี้แล้วเราก็ต้องใช้ขวานตัด โอ้รัวไปหน่อย แล้วก็จะได้ อ้าว
นี่
อ้าวมันกระเด็นไปไหนอ่ะ
ย่าดู
อ้าวลูกพีเอ้ยวอลนัท มันลงไปข้างล่างเหรอ เมื่อกี้เราตัดแล้วอะ เราตัดไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนนี้มันมีอยู่แล้วอ้าว มันหายมันหายนี่
ไปขุดสีอันนู้นดิ
โอ้ อุ้ยนี่ไงมีวอลนัทสุกอ่ะรอบนี้ต้องได้แล้วนะ อย่านะอย่าอีกนะอย่าทำร้ายฉันอีกนะ <gasps> ได้แล้วหรือว่าเมื่อกี้มันขุดแล้วมันไม่มีอะ นี่ได้วอลนัทมาแล้วว้ายกินดีกว่าเอ้ยเก็บไว้กินดีกว่า
อาจจะล่วงไปข้างเปล่า
เก็บไว้ดีกว่าอู้นี่อีกนี่อีกว้าวอ้าว ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราสับไปแล้วแต่ว่า มันไม่มีหรือว่ามันต้องใหญ่กว่านี้อ่ะ ช่างมันเถอะ
เดี๋ยว <laughs> เป็นการแบบช่างมันเถอะ
อุ้ยนี่มีบนหัวแกด้วย อ้าว ไม่มีอีกแล้วอะโอ้โอ้กระเด็นไปตรงนี้ โอ้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันจะกระเด็นไปไกลนะคะ ดูนี่รอบนี้ โยโอเคไม่มี
เมื่อไหร่เพื่อนจะมา
เมื่อกี้ที่ตัดมันมีอะแต่ว่าเราเก็บได้แล้ว ว้าวซื่อ ว้าวปกติไม่ได้ต้องว้าวซื่อ
วาสื่อ อีย่าข้างบนมีอะไรปะ
น่าจะมีอยู่มั้ง โอ้ มีพ่อค้ามาขายของ
อืม มีพ่อค้าเออ
อุ้ยขายได้พลังงานซื้อสิคะเราอะไร เย้ โอ้ยตัวเราเต็มอะเราไม่ได้เอาช่างมันเถอะ
เฮ้ย
ทิ้งตรงนี้ไป
ขอโทษค่ะตัดฉากนี้ออกไปด้วย
<laughs> ไม่ตัด
โอ้อะไรวะ
โอ้
เจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีไทเทเนียมอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เฟิร์สมา เก็บ ส่วนเราก็จะตัด
มืดอีกแล้ว
วอลนัทออก
มันตอนคืนแล้วใช่ไหมจริงป่ะเร็วจัด
ใช่ มีไหนสุกอีกไหมอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ โอเคได้แล้ว
ไหน
นี่ไง โอ้
มีไหนขุดบ้าง
โหตาบอดแล้วเพื่อนเนี่ย
เอาไอ้ย่าไม่มีอีเตอร์เหรอ
มีแต่แค่ให้รวมอยู่ที่แกเพราะตัวเราเต็มแล้ว
ไป
เก่งเพื่อน อุ้ย อุ้ย อันนี้มันคือน้ำหรืออะไรอะ
เออ อะไร
มันคือน้ำหรือร่วง
ไหน
มันคือน้ำหรือร่วง
ร่วง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะผลักแกลงไป
อย่า
<laughs> ไปดิ
อะไรนะเมื่อกี้ใครจะผลักเราร่วงไปนะ
ไปดิไปดิ อ้า เกือบล่วง เกือบล่วง เอาดิ เรามีดาบนะ เอาดิ เอาดิ เรามีดอกไม้นะ อุ้ย อุ้ย เกือบกด ว้า เกือบกดเกิดใหม่
โอ้ยไม่นะศึกอ้า ศึกแยก ศึกฆ่ากันเลย
นี่คืออะไรอ๋อ
ไม่
มันเป็นน้ำเฉยๆ เราตกลงไปดีกว่า
เฮ้ยย่าไม่เอาไทเทเนียมอะ
ไม่เป็นไร โอ้ แต่รู้สึกว่าเราคิดผิดมากกว่าที่ตกลงมา เพราะว่ามี monster คอยฆ่าเราอยู่ อ้า มันยังไม่เช้าดูดิเว้ยเว้ย กลับบ้านกลับบ้านนี่กลับบ้าน
กลับบ้านบ้านอยู่ไหน
ไปตามปีกไงปีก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  ปีกปีก โอ้ยไปใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้ว นั่นไงแสงสว่าง โอ้จะตายไหมเนี่ย แสงสว่าง โอ้ เป็นแสงสว่างที่น่ากลัวมากค่ะ ว้า
ทำไมไม้มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
วิ่งดิวิ่งวิ่ง
ไม่วิ่ง สู้สู้จะได้ดาวด้วย
เออเกสุอะอะไรอะ ตกหลุมอะ
อะไร
ช่วยด้วยตกหลุมอะ
ฮะ
โอ้
อืม เล่นอะไรกันอยู่
มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ ร้อนแรงโอ้จมน้ำ
มินิ มินิคุกกิ้ง
โอ้ เดี๋ยวเรานะคะก็จะกินก่อนนะคะคือโอ้โหกินทีคากิทะลุหลังเลย เกียร์ประมาณนี้ก่อนละกันแกเอาอ๋อนี่ไงก็คือเอาไทเทเนียมนะคะมาเผา ซึ่งไทเทเนียมนี่ถือว่าเป็นแร่ที่ดีมากเลยนะใน miniworld มันเป็นแร่ใหม่ด้วยใช่ไหม
แร่ใหม่ที่อึดสุด
ใช่ก็คือดีมาก ถ้าดีกว่านี้ก็ เป็นเพชรนะคะแล้วก็ ทองดีกว่าไหมทองน่าจะไม่ได้ดีกว่านะ
ๆอืม
ทองน่าจะแบบพอๆกันมั้งหรืออาจจะน้อยกว่า โอเคแล้วก็จะเอานี้นะคะมา ครับฟือก็คือต้องใช้ ท่อนไม้แล้วก็ไทเทเนียมนะคะอยากได้อะไรอยากได้อะไร อีเตอร์แล้วกันจะได้เอาไปใช้ประโยชน์คราฟ2อันไปเลย นี่ก็จะได้เป็น สิ่งที่เรียกว่า อีกอันหนึ่งหายไปไหนอ๋ออยู่นี่
เรียกว่า
เรียกว่าอีเตอร์ไทเทเนียมก็คือสามารถเอามา craft อีเตอร์ได้หรือว่าจะเอามา craft พลั่วได้หรือว่าจะเอามา craft ขวานได้เหมือนกันถ้าขวานก็คือแสดงให้ดูไปแล้วนะคะก็คือตัดได้ทั้งต้นเลย หรือบางทีมันก็จะบั๊กเป็นแบบนี้นะคะ
นี่อ้อยสุกแล้ว
นี่เพื่อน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 เอาไปเอาไปของดี
ไม่เขามีแล้ว
ไม่เป็นไรให้อีก
ให้อีกเหรอ โอเค
เย้
แต่ย่ำมีใช้ไหม
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่มี
Subscribe ให้ด้วย ไปเละบ๊ายบาย แป๊บนึงส่งหัวใจก่อนเอ้ยส่งจุ๊บส่งจุ๊บ